ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรยังไงก็ต้องไปดูไซต์ใช่ไหมคะ
ใช่
มันเหมือนเป็นโอกาสทองเลยเนาะที่เราจะเห็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างไส้ในกระบวนการเบื้องหลังก่อนจะมาเป็นเหมือนบ้านสวยๆที่เราเห็นมาแล้วอะโอเคสวย
ใช่ อ่า เบื้องหลัง
space สวยทุกอย่างสวย
อ่า
แต่อันนี้เป็นแบบ process จริงๆ
ใช่ ให้เราสังเกตอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบของหน่วยงานการวางของสังเกตได้เลยว่าหน่วยงานถ้าสะอาดเรียบร้อยก็แสดงว่าการทำงานก็มีระเบียบอันที่สองก็คือในเรื่องของวัสดุที่ใช้วัสดุที่เอามาใช้ในการก่อสร้างเนี่ยถูกต้องตามสเปคที่ระบุไว้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นอิฐเหล็กหรือคอนกรีตที่เอามาใช้รวมถึงพวกวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งด้วยอันนี้เราก็จะได้เห็นว่าวัสดุแต่ละตัวเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนถูกต้องตามที่ระบุในสเปคหรือเปล่าต่อมาในเรื่องของงานก่ออิฐงานฉาบนะเสาเอ็นทับหลังถูกต้องตามหลักการหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็จะเห็นฝีมือในเรื่องของการก่อของช่างถ้าเราเห็นงานก่ออิฐที่เป็นระเบียบเราก็จะมองเห็นว่าช่างให้ความสำคัญกับการทำงานทุกๆส่วนเรื่องของการตีเส้นสังเกตว่าในทุกหน่วยงานของเราเองเราจะเห็นเส้นออฟเมตรทุกๆผนังมันก็คือเส้นที่ใช้เป็นกรรมการกลางสำหรับช่างต่างๆที่จะเข้ามาทำงานเพราะฉะนั้นเราจะใช้เส้นตัวนี้เป็นเส้นอ้างอิงในการทำงานทั้งหมดเรื่องของคนควบคุมงานมีวิศวกรอยู่ประจำหน่วยงานหรือเปล่าสามารถตอบข้อซักถามตอบข้อสงสัยได้ที่จะทำให้การทำงานราบรื่นนะครับ
อืม
ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือดูภาพรวมและเรื่องของช่างต่างๆที่ทำงานการแต่งตัวเป็นแบบไหนมีอุปกรณ์ safety หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือรองเท้าที่ใช้ในการทำงานซึ่งอันเนี้ยเราเป็นเป็นจุดเล็กๆแต่ว่าเป็นจุดที่สำคัญในการทำงานถ้าทีมงานมีระเบียบมีวินัยทำงานอย่างตั้งใจก็เชื่อว่างานออกมาก็ได้คุณภาพที่ดีทุกคนอาจจะมองว่าพอไปใช้งานแล้วนึกถึงฝุ่นนึกถึงความสกปรกนึกถึงความไม่เป็นระเบียบแต่ถ้ามาหน่วยงานของ Acara เราก็จะเปลี่ยนความคิดนี้ โดยสิ้นเชิง